ไถอยู่ที่ราคาไร่ละ 250 นะคะเนี่ย ตอนนี้แต่มีบางเจ้านะคะ บางเจ้าก็จะลงอยู่ที่ไร่ละ 200 นะคะ แต่เราบ่ลงนะคะ เพราะว่าน้ำมันแพงนะคะ เฮาไถอยู่ที่ไร่ละ 250 ไถปั่น 500 คือเก่านะคะพี่น้อง ลางเจ้าเพิ่นก็ลงราคานะคะ รถเกี่ยวคือกันนะคะ มื้อนี้บ่ได้ออกงานเกี่ยวนะคะ ก็เลยมารับจอบไถนา ปีนี้ฝนดีนะคะพี่น้อง ฝนดี หน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ น้ำขังนำคันนานะคะ นำไฮ่นาหลายนะคะ เกี่ยวข้าวกะ กู้ข้าวก็ได้เอาแต่รถไถสมนะคะ ลง ดึงเอานะคะ เอารถไถเดินตามลงบ่ได้ค่ะ จมค่ะ แถวบ้านนะคะ เกี่ยวข้าว คือของเสี่ยนพนี่เพิ่นไปเกี่ยวนี่นะคะ เพิ่นสิ 600 แก่ฟรีนะคะ 600 แก่ฟรี เจ้าสิไปขายไส เจ้าสิไปส่งไสก็อย่านะคะ แก่ฟรีนะคะ ในระยะทางที่เพิ่นตั้งไว้นี่ค่ะ แก่ฟรี 550 คันบ่แก่ก็ 550 นะคะ แต่เจ้าอื่นหั่น 500 ก็แก่ฟรีนะคะ พี่น้อง แถวบ้านเพิ่นตัดราคากันนะคะ 550 แก่ฟรีนะคะ ลางเจ้า ลางเจ้าก็ 600 แก่ฟรีนะคะ คือเจ้าของเสี่ยนพใจมารักรถไถซิ่งนี่คือ 600 นะคะ 600 ส่งฟรี แก่ฟรีนะคะ 550 แก่เองนะคะ คันบ่ได้ราคานี้เฮาก็คือบ่ออกนะคะ ลางเจ้าเพิ่นกะคือว่าแหล้วเนาะค่ะเนาะ ใครก็บ่มีงานเฮ็ดนะคะ ไร่ละ 500 ก็ได้ บ่ติไผนะคะ บรรยากาศดีนะคะพี่น้องมื้อนี้ ลมพัด เย็นดีนะคะ ยามเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำยังเต็มไฮ่นาอยู่นะคะนี่ เตรียมแปลงปลูกถั่วลิสงก็ยากนะคะ นี่ น้ำมาหลายนะคะ ฝนตกมาหลานะคะเนี่ย อันนี้คือเพิ่นไถเตรียมแปลงไว้ปลูกถั่วลิสงนะคะ ไถฆ่าหญ้าไว้ เพิ่นไถเทื่อนึงแล้วนะคะ กบตอฟางอะ เพิ่นก็ใช้บริการเฮานี่แหละค่ะ กบตอฟาง อันนี้เพิ่นก็ไถอีกนะคะ เพิ่นเห็นหญ้าขึ้นนะคะ ใกล้สิแล้วแล้วนะคะ ไฮ่นี่ ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะคะพี่น้อง ใช้ดีจริงค่ะ MU57 งวดปีละ 180,000 นะคะ นี่ MU57 เนี่ย งวดปีละ 180,000 180,600 นะคะนี่ คันนี้ อยู่ที่ 180,600 ดาวน์ 250,000 นะคะนี่ ดาวน์ 250,000 นะคะ งวดอยู่ที่ 180,600 บาทนะคะ รวมงวดรายเดือนนะคะนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวคูโบต้ายันมานะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ